สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊กะซีหน้าใหญ่สวีเดนนะคะ วันนี้มีการเดินขบวนนะคะ เดินขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะ เป็นกฐินนะคะ เป็นกฐินเข้าไปวัดบ้านเจ๊กะซี
อ่าฮะ มาเมื่อวานนี่ค่ะ โอ้ยงามคักเนาะมีแต่ผู้งามๆ <laughs> ให้ถ่ายรูปเด้อสวยคัก <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยสวยคักเนาะโอ้ยมีแต่ผู้งามๆ <laughs> อะมามาเมื่อวานนี่ค่ะ โอ้ยสวยเนาะดีดี <laughs> อะสวัสดีค่ะ มามาเมื่อวานนี่ มาเมื่อวานจ้ะ โอ้ย
นั่นน่ะมาเสียบต้น
สวัสดีสวัสดีค่ะว้าย มาเมื่อวาน มาน้องเต้า สวัสดีจ้า เออได้กินบักขนุนเหรอ
ดูแม่ ดูแม่เจ๊กะซี่สิคะ
ได้กินบักขนุน
โอ้ว่าจะทำให้ลูก
ขนุนใหญ่จริงยาย
แต่ลูกบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวทำเอง
อ่า
ทำนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเจ๊กะซี่จะทำนะคะ
จะผ่าแม่เอามีดไปผ่า
ไม่ค่อย ปวดหลังนะคะ แม่นะ เจ๊กะซี่ก็จะผ่าเองนะคะ
เออ แซ่บบ่พี่น้อง
โอ้แกทำนิดเดียว เดี๋ยวเนี่ยเจ๊กะซี่ทำเสร็จแล้ว
นี่กะซี่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปอกเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จแล้ว ดูของตายายสิ
เดี๋ยวสิพ่อพ่อพ่อ
ของตายาย
พ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยว
นี่
ขนุนน่าทานไหมทุกคน
ฟังหวยฟังหวยชอบ
โอ้
เล่นหวย
ดูสิ หวานมากนะ ชิมแล้วนะ หวานมาก
อากาศแดดร้อนมากเลยค่ะตอนนี้เที่ยง
โอ้ เป็นลูกๆเลยนะ พี่เขยเอามาให้ <laughs> นะคะ ดีจังเลย บรรยากาศก็ดี ร้อนนะคะ โอ้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเจ๊กะซี่ก็จะไปสวนนะคะ
ผักไปให้
สวนของแม่นะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ
ไปอย่าง
ขับรถไปประมาณห้านาทีนะคะ โอ้ ดูดิ สวนยางพารา วันนี้มาเป็นคนสวนนะคะ ดูดิ โอ้ดินี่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 ของพี่สาวของพี่สาว
ยังมันยังบ่ฮอดอันเวลาอยู่
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว วันนี้มาหยอดน้ำกรดช่วยพี่สาวนะ
ยัง พันกว่าคนพุ่น
ดูสิ นี่กระท่อมกระท่อม <laughs> ยุงเยอะนะคะทุกคน โอ้
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
มาเป็นชาวสวนเต็มตัวแล้ว เอ้เป็นไง <laughs> นี่นี่นี่
ดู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  โอ้มาหยอดน้ำกรดมาหยอดน้ำกรดโอ้ หยอดยาง <laughs> ช่วยพี่สาว เสร็จแล้วค่ะ มาหยอดน้ำกรดช่วยพี่สาวนะคะ วันนี้นะเจกัสซี่พี่สาวละ พี่อันนี้พี่สาวต่อจากเจกัสซี่นะ มีพี่น้องห้าคน พี่ชายอยู่กรุงเทพ <laughs> ดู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 นี่บรรยากาศไร่ไร่ของ อันนี้สวนเจกัสซี่นะโอ้โหอันนี้สวนเจกัสซี่นะครับโอ้มาปลูกบ้านอยู่นี่ทำไม บ้านสวน <laughs> อยู่ละอยู่ไม่ไกลจากบ้านเลยค่ะ ทุกคน นี่ <sighs> ประมาณกี่ไร่วะตรงนี้ ไม่ได้ปลูกยางแต่เป็นสวนนะคะทุกคน ดูสิ อันนี้สวนเจกัสซี่ เออเป็น เอฟ ซี ข่อยเด้อค่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ยไม่ได้มาสวนหลายสิบปี <laughs> นะ แบบว่าไม่ได้มาทำอ่ะ มาดูอะมาอยู่อยู่แป๊บแป๊บแป๊บแต่ว่าไม่ได้มาทำแบบอย่างเงี้ย ตอนนี้จะมาทำเต็มตัวแล้วประมาณปีหนึ่ง <laughs> ปีกว่าๆถ้าวีซ่าผ่านก็ไป ถ้าวีซ่าไม่ผ่านก็ทำทำสวนค่ะ นี่เจกซี่จะมาปลูกกระท่อมอยู่ตรงนี้ดีไหมนะอยู่หลังบ้านเลยทุกคน ที่ของพ่ออยู่หลังบ้านที่ของแม่อยู่ติดภูเขา นะโอ้อันนี้แบ่งกันละ อันนี้ของเจกซี่ อันนี้ก็สวนยางของเจกซี่นะคะ ทุกคน พี่สาวกรีดให้แม่กินอยู่ตอนนี้ แม่นอยู่พุ่นนะน้ำปลาแดกเพิ่น
บ่รวยบ่
เฮ็ดเองบ่น้ำปลาแดกมึงน่ะ
ทำเอง
บ่
บ่พอกูต้มมื้อนี้น้ำปลาแดกนะ
บ่
เออ
อ่าพุ่นน่ะ
ยังมีบทบาทนำเข้านี่
เออเอาต้มลีเนาะ
อ้าวหน้าต่ำตาแซ่บคือจังเนี่ย
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนเลยเห็นบ่
เสลือเสลือนะพุ่นน่ะเครื่องแต่แซ่บแต่ว่าเฮ็ดซำนี้ก็ได้ขายแล้ว
โอ้เดี๋ยว
บักเหนียวไปได้ซะนะ
นี่ว่าลูกมัน
อ๋อ
ลูกมันให้เบิดคืนอย่างว่าสิได้พาไปอั่นนั่นอยู่เนี่ย
แม่ค้า
เอามาผูกแขนน้ำสนไหมเนี่ย
ยางว่าหั่นล่ะบ่มานี่ล่ะ
ตะกี้นะบักนิ้วก็เศร้าย้อนเล่าหั่นล่ะ
ยามกูได้ยามมื้อแลงมากูก็ถามพวกกูได้กูนอนกอดเงิน
แม่น บ่
อืม
บ้า
มื้อใดกูก็หัวขาดขึ้นทางหัว
เออมันก็ได้ดีก็เฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ
ก็กูก็ว่ามันแต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงกับว่าปานนั้น แต่ว่ากูก็คือว่ากูว่ากูดีกว่าไปรับจ้างเกี่ยวข้าวหั่นแหม
แม่เออแม่นแม่นแม่น
อืมฮะไอ้กูน่ะได้มื้อห้าร้อยแต่บ่ฮุงเฉพาะแต่บ่ฮุงกูน่ะ
อ๋อ เออ ก็ได้ดีก็เฮ็ดงาน
คันมื้อใดงามๆเด้ก็เจ็ดร้อยแต่กำไรเด้
บ่ เออเออเออโอ้สำนีก็เอาเท่านั้นแหล้วนะ
จังว่ากูว่าส่ำนี้กูก็พอโอเคแล้ว
แกงหน่อไม้แกงหยังตืมก็ได้
ขนาดจับค่ายแต่ตำบักหุ่งเด้อค่ะมีอย่างอื่นเสริมสิได้หลายแล้วนะเนาะ
อืมแต่แต่ตำบักหุ่งแต่ว่าถ้ากูเสริมต้มยำนะเสริมต้มยำน่ะกูเฮ็ดบ่กูเฮ็ดบ่กูบ่ได้ซุปเฮ็ดน้ำซุปมาแล้วมันช้าบัดนี้น่ะ
เออเออ เออ คือบ่เฮ็ดมันบ่ทัน
มันบ่ทันก็แต่เราเตรียมวัตถุดิบเรานี่ก็บ่แห้ง
เนาะ
แต่บัดนี้ยามมื้อแลงมามันเบิดกูสิได้ลวกใหม่เด้คันยามมื้อแลงมาน่ะมื้อนี้มันสิบ่
เออ แม่นแล้วเว้ยหน่อไม้มึงก็เอาแบบสดๆเลยเนาะ
อืม
ขายอยู่กรุงเทพเขาเอาหน่อไม้ต้มเด้อ
เออ กูรู้จักอยู่แต่ว่ากูหาวัตถุดิบดีๆหั่นล่ะ
เออ
กูเอากำไรน้อยหยังวะ
นั่นน่ะหน่อไม้กระปอกใหม่ๆสดๆพุ่นน่ะโอ้ยปลาหมึกก็อันชิ้นบักใหญ่นั่นน่ะแต่แซ่บคักนะ
ตักไปชิมก่อนเดี๋ยวเปาว่าแซ่บ
เอา ซิมก่อนว่าติ มันก็จังต้มเทีเดียวก็ต้มเอาน้ำต้มใส่รสเนาะ
โอ้ยน้ำธรรมดานี่แหละน้ำต้มไม่
เอา ไม่อยากกินน้ำต้มเนาะอีแม่วะ บ้าแต่แซ่บ
เอาเป็นแต่แม่ก็พอได้กินน้ำต้มนะ มันบบูดแล้วบ่นะ แต่เมื่อวานนี้นะ
กินข้าวเสร็จนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ไปเก็บข้าวช่วยน้านะคะ ฝนจะตกนะคะ ดูสิอ้าเจ๊กะซี่เจ๊กะซี่ร้อนนี่ค่ะ ช่วยช่วยน้านะคะ ช่วยน้า ตอนเย็นก็สีข้าวอีกนะคะดูสิ
นี
โอ่้ย
เก็บกองให้เรียบร้อยเจ๊กซี่เก็บช่วยน้าด้วยนะวันนี้นะ
ดูสิ บรรยากาศนะคะ ลูกทุ่งลูกทุ่งมากนะคะทุกคน เจ๊กะซี่ก็ชอบนะคะ
น้องของแม่
เจ๊กะซี่ก็ช่วยเต็มที่นะคะน้าบอกว่าเป็นน้องของแม่นะคะน้องคนสุดท้องนะคะ
ดูดิเกี่ยวข้าวด้วย สีข้าวด้วยนะคะวันนี้
น้าดีใจนะคะทุกคนมาช่วยนะคะ
พี่สาวพี่สาวคนโตกับคนรองช่วยสี
เพราะฝนจะตกนะคะ น้าบอกว่าโอ๊ยนึกว่าจะไม่เสร็จวันนี้นึกว่าจะไม่ได้สี
นะ เดี๋ยวฝนจะตกค่ะช่วยกันเฉยๆนะคะไม่ได้เอาตังค์นะคะ
ฝนตกมาแล้วก็บอก
ฝนจะตก
ไปปั่นข้าวนะคะทุกคนปั่นข้าว
โอ้ดูบรรยากาศนะคะท้องไร่ท้องนาเจกซี่
ปั่นข้าวเอาเม็ดมัน
อันนี้ที่ของแม่นะที่ของแม่
แล้วก็เอาไปใส่ในยุ้งไว้นะคะ
เมื่อเช้าไปที่ของพ่อ
ดูสิโอ้บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ
อยู่หลังบ้านดูทุ่งนาสิคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ดูสิติดภูเขานี่อันนี้ที่ของเมื่อเช้านี้ไปหาที่ของพ่อ
บรรยากาศดีมากโอ้ยคุณนะคือเขา
อันนี้ที่ของแม่นะทุกคน ติดภูเขานะของพ่อของแม่นะคะของแม่
เจกซี่กับคนบ้านบ้านค่ะเจกซี่ทำงานตั้งแต่เด็กน้อย
ขับรถมาประมาณสักเอ่อครึ่งชั่วโมงได้นะคะของแม่
พ่อบังคับให้ทำงานหนักตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
นะ น่าจะจะครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
เจกซี่
ขับมอไซค์มา
โอ้เจกซี่
ดูสิบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ไม่ได้เป็นลูกคุณหนูนะเจกซี่
ดูสิ
เจกซี่ทำงานหนักตั้งแต่เด็กเลย
โอ้ยช่วยกันนะคะ ช่วยกันเดี๋ยวฝนจะตกนะคะเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวจะไปตาก
แล้วก็มานี่เจกซี่ก็ต้องทำงานนะไม่ได้อยู่เฉยๆนะไม่ได้เป็นคุณนายฝรั่งนอนติดตัง
เออเก็บ เสร็จแล้วก็ปั่นเลยนะคะปั่นข้าวเลย
<laughs> ไม่ได้แค่ไม่ได้สบายเหมือนคนอื่นเขาเลยเจกซี่ดู
ดูสิ พี่เขยน้า พี่สาวนะคะช่วยกัน
ดูบรรยากาศเออ
แล้วก็ไปซื้อกับข้าวทำอาหารให้นี่ค่ะน้องของแม่
นี่ ข้าวตอนเย็น
นะคะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวมารอทำ
ตลาดตลาดตลาดโนนม่วง
ให้เขานะคะ เจ๊กะซี่จะทำกับข้าวให้
ตลาดโนนม่วงบ้าน
พวกพี่ๆน้าๆที่ปั่นข้าวนะคะ มาตลาดนัดนะคะ ในหมู่บ้านนี่สิ
ห่าง ตลาดโนนม่วง
มาตลาดนัดหมู่บ้านซื้อกับข้าวนะ นี่
เจกซี่
อันนี้ร้านร้านร้าน
นี
รอร่อน้าซื้อน้ำแข็งอยู่
หมู่บ้านหมู่บ้าน
ซื้อน้ำมัน นะดูสิคะบรรยากาศนะคะ บ้านหลังนั้นก็เป็นหน้าบ้านของน้องแม่นะคะ
บรรยากาศดีนะคะ
เนี่ย
มีร้านซ่อมด้วยนะร้านซ่อมรถ
ถัดจากร้านซ่อมไป
อันนี้
นะ เนี่ย
ไปนู่นก็บ้าน
ถัดจากร้านซ่อมไปนะ
บ้านนาของ
ที่น่ะยังไม่ได้ไปทักทายเลยค่ะ นี่อาหารที่เจ๊กะซี่ทำอาหารเย็น
ผัดผักบุ้ง อยากนัวต้องใส่ผงชูรสเยอะๆอันนี้ผัดผัก่บุ้งอันนี้เอออันนี้ผัดผักบุ้งอันนี้
<laughs> ผัดผักบุ้งทอดไข ผัดคะน้า นะ ไงไง
คะน้าบ่
มืดๆหน่อยนะคะ ทุกคนมืดๆหน่อยนะคะ เป็นไงบ้างเป็น เอฟ ซี เจ๊กะซี่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่นะคะอี
เขาคือหลายเทว่ามื้อนี้
พีหน้านะคะดูบรรยากาศอาหารของเจ๊กะซี่สิคะทำให้น้านะคะน้านี่ทำให้น้าบ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย